วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยนะครับนายทักษิณก้าวเข้าเรือนจำครับคุณผู้ชมหลังจากที่วันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งคดีการบังคับโทษการรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ต้องกลับไปเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการเข้าไปในเรือนจำหนึ่งปีหลังจากนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นาทีนี่คือเวลาที่ขบวนรถตู้ของกรมราชทัณฑ์ครับพาตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางจากศาลฎีกานักการเมืองมาถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยครับ ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของผู้ต้องขังทั่วไปหลังเข้าเรือนจำแล้วก็ต้องเริ่มจัดทำประวัติรายละเอียดเกี่ยวกับคดีกำหนดโทษประวัติการรักษาพยาบาลช่องทางติดต่อกับคนในครอบครัวจากนั้นก็เป็นการตรวจค้นสัมภาระแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคัดกรองโรคกักตัว ห้า วันเพื่อเฝ้าอาการหากไม่ป่วยไม่ติดเชื้อก็เป็นกระบวนการส่งตัวเข้าพื้นที่ชั้นในซึ่งจุดนี้เองที่ครั้งที่แล้วมีปัญหาครับเพราะว่าระหว่างการกักโรค นะทางผู้ต้องขังเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าเกิดโรคประจำตัวกำเริบก็จะมีการพิจารณาส่งตัวไปรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์หากอาการทุเลาดีแล้วก็จะส่งกลับมาคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครตามเดิมขั้นตอนต่อไปคือการจำแนกผู้ต้องขังครับว่าจะคุมขังในแดนไหนการพิจารณาเจ้าหน้าที่ก็จะดูว่าไม่เป็นการคุมขังร่วมกันกับคู่กรณีหรือคนที่เคยมีปัญหากันมาก่อนเพื่อป้องกันเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกลั่นแกล้งหรือการทำร้ายร่างกายกันสำหรับผู้ต้องขังที่เข้ามาใหม่เนี่ยมีคำพิพากษาจำคุกเรียบร้อยไม่ว่าจะศาลไหนชั้นไหนก็ตามจะได้รับการจัดลำดับเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางก่อนแล้วค่อยๆพิจารณาเรื่องความประพฤติระหว่างอยู่ในเรือนจำครับ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพเมื่อช่วงประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ